สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania วันนี้นะคะเนี่ยจะมาทำ mukbang อาหารเกาหลีที่ได้inspire มาจาก BTS ค่ะทุกคนทุกเมนูในนี้ก็คือกินตาม BTS ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ บอกก่อนว่าเนี่ยอยู่ที่โซแม็กค่ะสุขุมวิท31ซึ่งอาหารก็ได้สปอนเซอร์มาจากร้านนี้นะคะเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มกัน
อันนี้คือเราจะไปอันสุดท้าย นั่นก็คือเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มน่ารักมาก เราจะสดเครื่องดื่มให้ฟัง
อันนี้เป็นเครื่องดื่มชื่อว่า
พิงฟูจินะคะ เริ่ม จบแล้วสำหรับวันนี้ โอ้อิ่มมาก จะบ้าตาย
เราจะจบคลิปไปกับไก่ชิ้นสุดท้ายนะคะ
เริ่มเลย
จบไปแล้วนะคะทุกคนกับการทำ mukbang ครั้งแรกของ Nuania หากผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ mukbang กันอีกนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ชอบกดไลค์นะคะ ใช่กดแชร์ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะไปละ บ๊ายบาย
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop.